สถาปัตยกรรมยุคเชียงแสนอยู่ทางภาคเหนือของไทย ส่วนใหญ่เป็นศาสนสถานซึ่งรับวัฒนธรรมจากสุโขทัย ทวารวดี ศรีวิชัย และพม่า เข้ามาผสมผสาน ลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมอยู่ที่การวางหลังคาซ้อนหลายชั้นลดหลั่นกัน และทอดลงต่ำตามรูปแบบตัวอาคาร ก่อกำแพงหนาเพื่อช่วยรองรับโครงสร้างตัวอาคาร หลังคาเป็นลักษณะแสดงโครงสร้าง ไม่มีฝ้าเพดาน มองเห็นเครื่องหลังคาได้ทุกส่วน มุงด้วยกระเบื้องดินเผาหรือกระเบื้องไม้ ตกแต่งไม้แกะสลักและลายปูนปั้น หน้าบันฝาปะกลตกแต่งลวดลายอย่างวิจิตร ที่เชิงบันไดประดับปูนปั้นรูปพญานาค หรือรูปสิงห์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย